สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ อี พี นี้ จะพาทุกท่านมาชมข่าว ข่าวที่มาแรงนะครับยูทูบเบอร์ลาวนะครับที่มีสามีเป็นคนไทย นะครับมาทำช่อง YouTube หลอกให้คนไทยโอนเงินช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป คลิปนี้ก็ขอบคุณ ช่อง สาวน้อยชาแนล แล้วก็เพจ ทัวร์ลง แล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่าน เข้าไปรับชมแล้วก็บอกต่อๆกันนะครับถ้าอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูที่เพจทัวร์ลงนะครับตามไปชมด้วยกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนาะเมื่อเพจดัง แฉ วีรกรรมของยูทูบเบอร์สาวลาวนะคะ ที่หลอก หลอกให้คนไทยโอนเงินให้เนาะ แบบทำตัวน่าสงสารไม่มีตังค์ลูกป่วยเนาะ ลูกป่วยลูกไม่สบายก็บอกว่าไม่มีตังค์เนาะ อ่ะ ที่นี่เป็นยังไงพี่น้อง พี่น้องคนไทยเขาก็ใจดีเกินเนาะ อันสาวลาวกับโพดโพนะคะเนาะ มาหลอก มาหลอกกินกับมาหากินกับความขี้สงสารเนาะคนให้เขาให้ด้วยใจนะคะ แต่ว่าคนรับนี่ เกินไปเนาะพี่น้อง มาพี่น้องเรื่องราวจะเป็นจังใดเฮาไป เบิ่งคลิปนำกันก่อนเนาะ แล้วเฮาจังมา มาว่ากันต่อนะพี่น้อง คลิปนี้สาวน้อยขออนุญาตช่องของทัวร์ลงนะคะเนาะ เอาคลิปของเพิ่นมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะ มาไปกันเลยพี่น้อง
ขุดวีรกรรมขบวนการยูทูบเบอร์ลาวคุณผู้ชมสร้างเรื่องเศร้าให้คนไทยเนี่ยแหกเข้าบริจาคจนตอนนี้นะคะมีบ้านมีรถแต่ว่าสุดท้ายกลับมาเย้ยคนไทยค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะทางเพจกูอีแฉบวกบทไม่สนใครคุณผู้ชมแล้วก็แท็กทีมกับเพจอีซอขยี้ข่าวแล้วก็เพจลาวมองไทยได้มีการรวมตัวกันอย่างไม่ได้นัดหมายคุณผู้ชมออกมาแฉสาวลาวท่านหนึ่งคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นสาวลาวที่ฤทธิ์เยอะท่านหนึ่งเลยนะคะจากสะหวันนะเขตคุณผู้ชมซึ่งเธอเนี่ยได้มีสามีเป็นคนไทยเป็นคนจังหวัดมุกดาหารจากนั้นเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันที่เมืองไทยทำช่องทำช่อง YouTube คุณผู้ชมแล้วก็สร้างสตอรี่น่าสงสารอยู่ดีกินดีได้ทุกวันนี้นะคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าอาศัยเงินบริจาคค่ะก็มีทั้งบ้านมีที่ดินมีรถยนต์ล่าสุดเนี่ยเพิ่งซื้อรถตู้ป้ายแดงมาใหม่ค่ะซึ่งที่ผ่านมานะก็คือยังไม่ได้มีใครสนใจอะไรมากคุณผู้ชมก็ปล่อยปล่อยไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่มันกลายเป็นประเด็นให้คนไทยต้องออกมาเดือดกันแล้วก็ทนไม่ไหวเป็นเพราะว่า เธอเนี่ยได้อุ้มลูกหลานหอบหลานมารักษาที่โรงพยาบาลที่ฝั่งไทยแล้วก็ได้ขอรับบริจาคเงินทั้งที่คุณหมอเนี่ยยังไม่ได้มีการประเมินค่ารักษาด้วยแต่ว่าเธอเนี่ยได้มีการโพสต์ลงใน Facebook นะคุณผู้ชมแล้วก็โพสต์ลงในช่องทางของ YouTube ด้วยให้คนเนี่ยสงสารแล้วก็โอนเงินมาช่วยเหลือซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเธออัปเดตการขอรับบริจาคเนี่ยหลายรอบมากๆเลยถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกแล้วป้ายเนี่ยมันก็มีติดอยู่คุณผู้ชมว่าอย่าถ่ายรูปแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจก็ยังถ่ายรูปแล้วก็ลงมาอีกจนสุดท้ายเนี่ยยอดก็ทะลุเป้าหมายในที่สุดค่ะก็ทำให้เพจใหญ่หลายๆเพจเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มันไม่ได้แล้วมันเกินไปแล้วมีการเอาเด็กมาหากินด้วยแบบนี้ก็เริ่มออกมาแฉพฤติกรรมของสาวลาวคนนี้กันค่ะโดยทางเพจนะคะระบุว่าพี่ๆน้องๆนักข่าวช่วยกันติดตามเรื่องนี้กันหน่อยและฝากถึงคนใจบุญทั้งหลายโปรดหยุดโอนคนในคลิปเนี่ยคือคนลาวอุ้มลูกจูงหลานถือแค่วีซ่ามาในนามนักท่องเที่ยวเอาหลานมารักษาที่โรงพยาบาลของไทยคุณหมอเนี่ยยังไม่ได้ประเมินค่ารักษาเลยแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็รีบขอให้คนเนี่ยช่วยกันบริจาคเปิดทั้งในเฟซทั้งในไลน์แล้วก็ทั้งใน YouTube ด้วยเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็สร้างภาพให้คนเนี่ยสงสารเอาเด็กมาอ้างเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ดีว่าคนไทยเนี่ยขี้สงสารแล้วก็ใจบุญตอนนี้เนี่ยมีบัญชีหลายเล่มมากๆตามที่ได้รับรู้มาหลายล้านแล้วด้วยยกกันมาอยู่ในเมืองไทยทางครอบครัวทำกันเป็นทีมแล้วพอมีคนเข้าไปติติงถึงพฤติกรรมดังกล่าวพวกนี้เนี่ยก็จะยกเท้ายกตีนใส่ตามในที่เพจลงไปหนำซ้ำยังพูดจาด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายมากๆตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะซึ่งหากใครอยากเข้าไปดูคลิปผู้ชมเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ในโพสต์นะคะมีหลายคลิปมากๆเลยแต่ไอ้ส่วนพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็ตามที่เพจเขาบอกมาเนี่ยผู้ชมก็มีทั้งด่าคนไทยบ้างทวง iPhone จาก เอฟ ซี หลังจากที่ เอฟ ซี เนี่ยสัญญากันไว้ว่าจะซื้อให้แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยตังหงิดใจคุณผู้ชมเรื่องที่มาของการเงินเธอก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยไม่ให้ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่พอใจทำคลิปออกมาด่านะคะแล้วก็เรียก เอฟ ซี เนี่ยว่าอีขี้ข้าด้วยคุณผู้ชมโดยเมื่อไปสืบสืบมานะคะก็พบว่าเครือข่ายเดียวกันกับกลุ่มกลุ่มนี้ตามแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีแค่เธอคุณผู้ชมก็คือมีครอบครัวเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมารับบริจาคเหมือนกันรูปร่างอ้วนเหมือนกันมี เอฟ ซี ซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่ให้แล้วก็มีเงินให้ใช้ทุกๆเดือนคุณผู้ชมก็มีทั้งด่าคนไทยบ้างด่าไปถมน้ำลายบ้างยกเท้าใส่บ้างนะแล้วก็เคยมีการพูดดูหมิ่นสถาบันไทยด้วยค่ะโดยมีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมที่เราได้ไปดูมาเนี่ยก็คือเธอเนี่ยได้มีการทวง
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูก
iPhone จาก เอฟ ซี หลังจากที่ เอฟ ซี เนี่ยสัญญากันไว้ว่าจะซื้อให้แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยตังหงิดใจคุณผู้ชมเรื่องที่มาของการเงินเธอก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยไม่ให้ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่พอใจทำคลิปออกมาด่านะคะแล้วก็เรียก เอฟ ซี เนี่ยว่าอีขี้ข้าด้วยคุณผู้ชมโดยเมื่อไปสืบสืบมานะคะก็พบว่าเครือข่ายเดียวกันกับกลุ่มกลุ่มนี้ตามแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีแค่เธอคุณผู้ชมก็คือมีครอบครัวเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมารับบริจาคเหมือนกันรูปร่างอ้วนเหมือนกันมี เอฟ ซี ซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่ให้แล้วก็มีเงินให้ใช้ทุกๆเดือนซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้หญิงในคลิปนี้นะส่วนน้องสาวแท้ๆของผู้หญิงในคลิปผู้ชมก็มี เอฟ ซี เหมือนกันนะ เอฟ ซี เนี่ยก็ซื้อบ้านให้สร้างบ้านให้ให้เงินจัดงานแต่งงานด้วยแล้วก็ให้เงินค่าคลอดลูกด้วยแต่ว่าพอพักหลังๆมาผู้ชมก็มาพูดว่า เอฟ ซี เนี่ยโง่เองที่โอนเงินให้ส่วนกิจวัตรประจำวันของพวกเธอเนี่ยก็คือการสังสรรค์กินเบียร์กันนี่แหละค่ะ และย้อนวีรกรรมคุณผู้ชมเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วค่ะ สาวลาวท่านนี้กับแม่เนี่ยก็เคยทำคอนเทนต์กันเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันกับแม่ตัวเองเนี่ยแล้วก็ด่ากันประจานกันเพื่อหาเงินที่จะมาสร้างบ้านทำคอนเทนต์แม่ด่าลูกลูกด่าแม่ ซึ่งพอ เอฟ ซี สงสารเนี่ยก็โอนเงินให้ แล้วพอได้เงินมาก็เก็บเงินสร้างบ้านเสร็จแล้วก็คืนดีกับแม่ค่ะ ส่วนผัวแท้ๆนะที่เป็นคนไทยคุณผู้ชมก็คือทำตัวเป็นผู้กำกับคอนเทนต์ค่ะ พูดดีหน้ากล้องแต่ว่าตอบคอมเมนต์แบบหยาบคายมากๆคอยพูดนั่งเสริมข้างๆนะคะแล้วก็ทยอยลบคลิปที่เมียตัวเองเนี่ยเคยด่าคนนั้นคนนี้ออกไปแต่ว่าดีว่ามีหลายๆช่องเนี่ยได้มีการเก็บหลักฐานนี้ไว้แล้วก็ออกมาแฉในตอนนี้ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็อ้างนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดแต่ว่าก็โดนมาหลายคดีแล้วก็แพ้ทุกศาลคุณผู้ชม โดยพฤติกรรมของสาวลาวท่านนี้เนี่ยเคยมีพฤติกรรมด่าผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเรื่องเงินเรื่องทองเธอเนี่ยด่าแบบหยาบคายสุดๆ และคำพูดที่ติดปากของสองผัวเมียเนี่ยก็คือว่าเขาจะชอบพูดว่าคนอื่นเนี่ยมาด่าเขาก่อนเขาก็เลยต้องออกมาด่าคืน แล้วก็สองก็คือว่าจะบอกว่ามีคนเนี่ยมาด่าลูกตัวเองก็เลยต้องออกมาด่าคืนเพื่อเป็นการปกป้องลูกทั้งๆที่มันไม่มีใครเนี่ยเข้ามาด่าเด็กเลย แต่ว่าเขาเนี่ยแค่พวก เอฟ ซี คุณผู้ชมก็แค่เข้ามาเตือนบอกว่าให้พาลูกเนี่ยไปหาหมอหน่อยเพราะว่าลูกเนี่ยเหมือนว่าจะพูดช้าไม่เข้าใจการสื่อสารชอบเดินวนๆและหนังตาข้างหนึ่งเนี่ยก็ตกจนเกือบปิดคุณผู้ชม ซึ่งพอเขาเนี่ยมี เอฟ ซี เข้ามาเตือนบอกว่าเอ้ยให้พาลูกไปหาหมอหน่อยทางสาวลาวท่านนี้เนี่ยก็จะบอกว่ารอให้ลูกเป็นบ้าก่อนค่อยพาไปหาหมอค่ะ แล้วก็จะมีการออกมาด่าถึงโคตรเหง้าของ เอฟ ซี ทั้งหลายด้วยคุณผู้ชม ซึ่งเธอเนี่ยก็จะอ้างทุกครั้งเลยนะคะว่าเธอเนี่ยมีผัวเป็นคนไทยมีลูกกับผัวคนไทยก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงลูกอยู่ที่ไทยได้ ตัวเองเนี่ยถือแค่วีซ่านักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาทำ YouTube หารายได้ในประเทศไทย เคยมีในคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเธอพูดว่าช่องช่องกูเนี่ยกูจะทำอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเธอไม่มีทะเบียนสมรสด้วยซ้ำนะคะมาอยู่เมืองไทยขับรถยนต์คุณผู้ชมออกถนนโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่มีใบขับขี่ แล้วก็มาอยู่เมืองไทยแบบนี้เนี่ยสิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีแล้วค่ะและการออกคลิปทำคลิปออกมาแต่ละครั้งคุณผู้ชมบางครั้งเนี่ยเธอก็บอกว่ารายได้ดีก็มาอวดรวยบางครั้งเนี่ยก็บอกว่ารายได้เนี่ยไม่ดีไม่ค่อยจะมีเงินเลยมีแค่พอกินพอใช้ ซื้อที่ที่ลาวก็ซื้อแบบผ่อนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือว่ามีการออกรถตู้ป้ายแดงคลิปแรกเนี่ยบอกว่าซื้อเงินต่อมาเนี่ยบอกว่าแค่ดาวสรุปเส้นทางการเงินเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งและชาวเน็ตเขาก็เริ่มสงสัยกันแล้วคุณผู้ชมแล้วว่าวิธีการหาเงินของเธอเนี่ยก็คือว่าเธอเนี่ยชอบทำคลิปออกมาแบบบ่นๆว่าแบบว่าอยากได้นู่นได้นี่แต่ว่าติดเรื่องเงินนะคะก็คืออยากจะซื้อเครื่องตัดหญ้าจังเลยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยราคาหลักพันแต่ว่าต้องเก็บเงินซื้อก่อนหรือว่าเรื่องลูกเวลาที่ เอฟ ซี แนะนำให้ไปหาหมอเธอก็บอกว่ายังพาไปไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องใช้เงินและบางทีเนี่ยก็บ่นนะคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะทำมาค้าขายจังเลยแต่ว่าก็อ้างว่าไม่มีทุนก็ต้องหาทุนก่อนคุณผู้ชมบางทีเนี่ยก็มี เอฟ ซี คุณผู้ชมเข้าไปแนะนำบอกว่าลงทุนทำคลิปดีๆหน่อยได้ไหมซึ่งเธอเนี่ยก็จะอ้างอีกเหมือนกันว่าทำคลิปดีๆไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ทุนก็ทำให้ คนเนี่ยเริ่มเข้าไปบริจาคให้เธอเพราะว่าเห็นว่าแบบเอ้ยเธอดูน่าสงสารดูแบบว่าติดเรื่องเงินคุณผู้ชมและที่น่าสงสัยที่สุดเลยนะคะที่หลายๆคนเขามองกันก็คือว่าเธอเนี่ยทำอาชีพอาชีพเดียวยอดวิวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าบ่นเรื่องค่าใช้จ่ายเกือบทุกคลิปแต่ว่าอยู่ๆมีเงินออกรถป้ายแดงได้ยังไงคุณผู้ชมซึ่งหลังจากนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยเขาก็คาดการณ์เอาไว้ว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีมหากาพย์อีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยก็ต้องคอยดูเรื่องเงินบริจาคนะคะล่าสุดก็อาจจะมีการยุมหัวกันบ้างเพราะว่าเหมือนกับว่าคนในครอบครัวเนี่ยแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวค่ะและซึ่งพอมันมีข่าวแบบนี้คุณผู้ชมมีการแฉออกมาเมื่อประมาณวันสองวันนี้แหละล่าสุดสาวลาวท่านนี้เนี่ยโดนหลายเพจรุมด่าพอโดนกดดันจากสังคมทนไม่ไหวคุณผู้ชมก็ออกมาขอขมาลาโทษกันแล้วเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่าบอกได้เลยคุณผู้ชมว่าสาวลาวคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดาคือทำหลายเรื่องมากๆเดี๋ยวเราจะแนบคลิปไว้ให้ดูกันค่ะ